สะเทือนทั้งชีวิตอนาคตหนุ่มจับได้ใบแดง เผยผลกระทบแรกต้องลาออกจากงาน ผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งได้มีการทวิตใบลาออกระบุว่านี่ไงผลกระทบแรกของใบแดงเปลี่ยนชีวิตอนาคตการทำงาน ภาระที่ต้องดูแล พังไม่มีใครออกมารับผิดชอบเรื่องที่เกิดขึ้นเลย ชีวิตคนหนึ่งที่กำลังจะไปได้สวย แฮชแท็กยกเลิกเกณฑ์ทหาร โดยได้มีการระบุเรื่องราวดังกล่าวว่า ผมขอพูดเรื่องของวันเกณฑ์ทหารนะครับ ปีนี้รับเยอะมาก ขนาดมีคนสมัครไปแล้ว สามสิบ คน ใบแดง เจ็ดสิบเก้า ใบ ใบดำ ห้าสิบ ใบ เขตของเราจับเขตสุดท้าย วินาทีที่ได้ใบแดง เราก็ต้องไปทำประวัติกับพวกพนักงานที่ทำงานในเขต พนักงานเขตก็ถามเราว่าจบวุฒิอะไร มีภาระไหม เราก็ตอบไปว่าเราต้องดูแลที่บ้าน เพราะตอนนี้พี่สาวของเราป่วยทำงานไม่ได้ มีเรากับน้องที่ต้องแบกรับภาระทุกอย่าง แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆนานา ซึ่งมันจำเป็นต้องจ่ายทุกๆเดือน แล้วคนที่บอกว่าทำไมไม่เรียนรอดอ เราไม่ชอบระบบอะไรแบบนี้อยู่แล้ว มันทำให้ต้องเสียเวลาไปทำสิ่งอื่นที่มันไม่ชอบ มันก็มองว่าเสียเวลา แล้วเรียนต้องใช้เงินครับ ไม่ใช่สมัครแล้วเรียนได้ เราเอาเวลาไปโฟกัสการเรียนต่อดีกว่าไหมครับ แล้วถ้าวันใดวันหนึ่งพวกทหารมันเกิดบ้า ออกกฎว่าเรียนรอดอยังไงก็ต้องมาเป็นทหารถามหน่อยจะมีคนเรียนสักกี่คน ทำไมทุกคนไม่โฟกัสว่ามันควรจะเป็นเรื่องที่ต้องสมัครใจ ไม่ใช่การบังคับ ทุกคนมีหน้าที่ที่ต้องทำ มีความชอบไม่เหมือนกัน ทุกคนมีเส้นทางการใช้ชีวิตไม่เหมือนกันนะครับ หลังจากที่ข้อความดังกล่าวได้มีการออกมาเปิดเผย ทำให้มีเหล่าบรรดาชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก